โอเค สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ OMANTIME วันนี้ผมจะมา full team LIVERPOOL นะครับ
Wow.
หรือฉายาของเขาก็คือเครื่องจักรสีแดงนะครับ มีคนขอมานะครับ ผมก็เลยเอามาทำนะครับ ก็คือแบบถ้าไม่มีคนขอผมก็ไม่ได้มา full นะครับ <laughs> แต่ก่อนอื่นผมจะมาแนะนำวิธีหาเงินง่ายๆนะครับ หาเงิน 100M ง่ายๆสำหรับสายฟรีสายดองตัวหรือสายเติมนะครับนะ
Wow.
อันดับแรกเข้าไปที่แลกเปลี่ยนก่อนเลยนะครับ แล้วผมบอกเลยว่ากิจกรรมนี้โคตรคุ้มนะครับ เอาง่ายคือแบบสายฟรีมีเงินซื้อไอคอนก็แล้วกันนะ มาก็เลื่อนมาตรงนี้เลยครับ นี่ตั้งแต่แถบนี้เลยนะครับ เนี่ยตั้งแต่แลกเงิน 1.5 ล้านนะครับ ไปถึงอันสุดท้ายเลยนะครับ เนี่ยถ้าใครมีนักเตะก็สามารถมาเข้ามาแลกได้เลยนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับนะสำหรับคนที่รู้แล้วก็อย่าว่าอะไรผมนะ <laughs> แต่ผมไม่แนะนำให้ไปซื้อตัวมาแลกนะ เพราะว่าราคามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ แล้วก็บางตัวมันซื้อไม่ได้ด้วยนะครับ บางตัวมันก็ขาดตลาดอะนะ มาเดี๋ยวผมจะแลกให้ดูเลยนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็มีอยู่ 40M นะครับ นักเตะที่ผมมีก็ได้จากกิจกรรมแบบไอตอนรีแรงแหละ เนี่ยผมไม่ได้ขายไง เพราะว่ามันขายไม่ได้ มาเราจะมาทำให้นักเตะพวกนี้เป็นตังกันนะครับ มาดูกันว่า 40M ที่ผมมีอยู่จะเพิ่มขึ้นไปเท่าไหร่นะครับ มา อันนี้ก็เปิดไปแบบไม่ต้องลุ้นอะไรนะครับ มา 1.5 ล้านมาก่อนเลยครับ ไปยาวๆ ไม่ยาวนะ ก็ 4-5 ตัวเอง <laughs> ไป โอเค 2 ล้าน 2 ล้านกว่าได้อยู่นะ ของฟรีอ่ะ เอาตรงได้ 10M ก็พอใจแล้วนะ ปึ๊บ 2 ล้าน ไป ถามว่านักเตะพวกนี้ มันเอามาแลกแบบนี้แล้วคุ้มไหม ผมมองว่ามันคุ้มนะ เพราะว่ามันไม่ได้เอา มันเอาไปใช้อะไรไม่ได้นะครับ แล้วก็เอาไปเล่นมันก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เพราะว่าค่าพลังมันน้อยนะครับ ค่าพลังหรือคุณสมบัตินั่นแหละนะ แต่มันก็จะทำได้อีกอย่างหนึ่งก็คือเอาไปแลกตัวนะครับ ในกิจกรรมที่ว่ามันมีนักเตะมาให้แลกนะครับ ก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับ แต่ผมว่าเอามาแลกนี่แหละ คุ้มสุดแหละ <laughs> นะ นี่ไง แป๊บเดียวผมได้มา 10M มาทุกคน เนี่ยแค่อันนี้อันเดียวนะ ยังไม่รวมอันอื่นอีกนะ ที่ผมมีตัวเนี่ย อันนี้ก็ ตั้งแต่สมัย TOTY แล้ว เนี่ย เพราะว่าผมไม่ได้ขายไปไหนเลยนะครับ มันขายไม่ออก ก็เอามา ก็เหมือน EA เขาแจกตังค์นะ เนี่ย ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมไอคอนราคามันลดลงนะครับ <laughs> ไม่สิ ไม่ใช่ไอคอนมันราคาลดลง คือไอคอนมันแดงนะครับ เพราะว่าทุกคนเขามีตังค์ซื้อกันแล้วไง ไอคอนมันถึงเริ่มแดงกันนะครับ มา ส่วนคนที่ไม่รู้ว่าไอ้แต้มพวกนี้มันหาได้จากตรงไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปบอกนะครับ ไม่ใช่แต้มดิ คือนักเตะพวกเนี้ย นะ เดี๋ยวทุกคนจะหาว่าผมไม่บอกนะครับ มา อันนี้ผมก็จะแลกแค่นี้พอแล้วกัน อันดับแรกก็เข้าไปที่ แรงก่อนนะครับ มา เข้าไปที่แรงนะครับ ก็คือ รอให้แรงมันรีนะครับ อันนี้ก็จะช้านิดนึงนะครับ เน็ตไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ ช่วงเช้านี่ รอแป๊บหนึ่ง มาแล้ว นี่ครับ กดดูตรงนี้นะครับ แล้วอ่านดู คือเนี่ย ไม่ว่าก็คือมันเป็นรางวัลรีแรงอะทุกคน เนี่ย เห็นไหม บรรจุนักเตะเนี่ย TO เนี่ย POTM เนี่ย 108 เนี่ย เห็นไหม มันจะบอกหมดเลยนะครับ เนี่ย เข้ามาดูเนี่ย ก็คือเอาไปง่ายๆ ก็คือให้ทุกคนไต่แรงนั่นแหละ แล้วรอให้แรงมันรีนะครับ แต่ว่าผมไม่แน่ใจนะว่าไอ้กิจกรรมแลกเงินตรงเมื่อกี้ มันจะสามารถได้แลกได้ถึงเมื่อไหร่นะ แต่ถ้าถามว่าหานักเตะได้จากตรงไหนก็คือหาได้จากตรงนี้นะครับ แล้วก็ ไปที่ ตลาดครับ ไปซื้อเอานะครับ แล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งนะครับ ก็จะอยู่ในร้านค้านี่แหละ มันจะอยู่ในหน้าร้านค้าอีเวนต์นะครับ นี่ครับ คู่แข่งดิวิชั่นนะครับ นี่ เนี่ย ก็คือเนี่ย มันใช้ได้นะครับ เนี่ยนักเตะพวกเนี้ยสามารถเอาไปแลกได้นะครับ จริงๆอ่ะมันมี อีกอันนึงแหละ ที่ว่ากดสุ่มแล้วมันเป็นแบบการ์ดเหลืองที่ผมเอาไปแลกเงินเมื่อกี้ แต่ผมไม่แน่ใจไงว่ามันเป็นแพ็คไหนนะครับ ก็เลย ไม่อยากพูดนะครับ เดี๋ยวทุกคนจะบ่นผมเอานะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยครับ ตรงจับคู่ดิวิชั่นน่ะ รางวัลดิวิชั่นสิ เอ้ย ลิ้น ไม่ใช่ลิ้นหรอก คือสมองไม่แล่นนะครับ ก็ตรงนี้ก็สามารถแลกเงินได้อีกนะครับเนี่ย แค่ทุกคนลงแรงนะครับ ทุกคนก็จะมีเงิน 10M ใช้ได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ นะ
Wow.
100M นี่ไม่ใช่เรื่องยากนะครับสำหรับสายฟรีเนี่ยเห็นไหมแป๊บเดียวผมได้ชิวๆแล้ว 20M ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ โคตรชิวนะครับสำหรับสายฟรีนะครับ ก็อย่าลืมเข้ามาแลก กันนะครับ ก็มีตรงนี้นะครับ ร้านค้าอีเวนต์กับ ตรงแลกตัวนะครับ นี่ก็คือแลกเปลี่ยนเนี่ยแหละ เนี่ยมันจะอยู่ในหน้าสร้างรากฐานนะครับ เน็ตผมช้านะครับช่างมัน <laughs> ก็คือเข้าไปแล้วแหละ ทุกคนก็น่าจะเข้าใจเนาะนี่ผมบอกหมดแล้วนะ น่าจะละเอียดที่สุดแล้วแหละ มาเข้าเรื่องของเราดีกว่า นะ วันนี้เราจะมาฟูลทีม LIVERPOOL กันนั่นเองนะครับ โดยหน้าตาที่นักเตะที่ผมได้มีอยู่ก็จะประกอบไปด้วย อลิซอนนะครับ หลุยส์ ดิอาซ ดาวิน นูเยส ซาร่า แอนเดอร์สัน โกนาเต้ แล้วก็อาโนนะครับ เอ้ย แล้วก็กาลาเกอร์อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็น LIVERPOOL นะครับ เป็นสีแดงนะครับ โดยนักเตะที่ผมต้องไปเปลี่ยนก็น่าจะมีเนี่ย CM กับ CDM แล้วก็ LB นะครับ หรือไม่ตังเหลือก็จะซื้อ CB อีกตัวหนึ่ง ก็คือฟานไดนั่นแหละ ไม่รู้จะมีขายป่ะนะ ในตลาด มา เราก็เข้าไปที่ร้านค้าก่อนเลย เพื่อที่จะไปซื้อนักเตะนะครับ โดย ไอ้ตังซื้อนักเตะเนี่ยผมได้เตรียมไว้มั่งแล้วนะ ก็เตรียมไว้หลายบาทอยู่แหละ ก็เป็นกำไรจาก ที่ผมขายนักเตะรอบที่แล้วอ่ะ ที่ผมขายไปสุ่มนักเตะไปแลกนักเตะมานั่นแหละ เป็นกำไรมานะ ก็ที่ผมเปิดได้คลิปที่แล้วถ้าใครยังไม่ดูเดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะครับ แล้วก็สามารถพิมพ์เข้าไปหาดูได้นะครับ โดยนักเตะที่ผมสุ่มได้ก็จะมีเนี่ย แมสซี่ กูตัว แฮร์รี่เคน ตาเน่ เควินแท็บ เบเลล่า ฟานไดนี่ไม่เกี่ยวนะ <laughs> มันมีอยู่แล้วครับใน ID นะครับ มา ก็เดี๋ยวรับกำไรกันสักก่อนนะครับ นี่ อ้าว เมื่อกี้ลืมการินชายอีกตัวหนึ่งนะครับ <laughs> แล้วผมก็ได้ซื้อไว้แล้ว2คนนะครับ ก็คือเจอราร์ดกับ โรเบนสันนะครับ โรเบิร์ตสัน ถามว่าผมซื้อก่อนทำไม ก็คือ มันในเนี่ย คือมันไม่มีในตลาดไงทุกคน ผมกลัวว่าจะทำคลิปไม่ทันนะครับ ก็เลยซื้อไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าตอนแรกมันแดงเลย คนซื้ออยู่ประมาณ10คนอ่ะ 10กว่าคนอ่ะ แล้วก็โรเบิร์ตสันมันไม่มีขายนะครับ ก็เลยต้องซื้อไว้ก่อนนะครับ มา ก็จะเหลือเดี๋ยวนะ ได้เมื่อกี้ได้ LB กับ CDM แล้วเนาะ เฮ้ย CM เนาะ ก็จะขาด อลองโซ่ ใช่ เนี่ย อลองโซ่ก็แดงแล้วนะทุกคน เกือบซื้อไม่ทันน่ะ จริงๆ เจอหลาดกับโรเบอร์ตันน่ะ โอ้ อันเนี้ย อลองโซ่ ซื้อโคตรง่าย <laughs> เดี๋ยวต่อไปแดงนะครับ สำหรับคนที่จะฟูลลิเวอร์พูลผมแนะนำให้รีบซื้อเลยนะครับ เดี๋ยวแดงแน่นอนนะฮะ มา ก็ตอนนี้ก็เงินก็เหลือประมาณ 136M นะครับ เราก็จะไปจัด CB พี่ใหญ่ของเรานะครับ คือพี่ยักษ์นะครับ ใช่ไหม เห็นสาวกหงแดงเขาเรียกกันพี่ยักษ์นะครับ ผมก็เลย ติดพี่ยักษ์มาเลย ติดเป็นแบบเรียกพี่ยักษ์ไปเลย <laughs> นะ มาดูราคาพี่ยักษ์กันก่อนนะครับ ตอนนี้ราคาตอนนี้ก็ 98M นะครับ โอ้โห ตอนแรกผมดู 100M ด้วยนะ ตอนนี้ยังถือว่ายังลดนะครับ แล้วก็ไม่มีขายด้วย โอ้โห มีคนตั้งไว้ล้าน 100 ล้านด้วย <laughs> มา แต่เพื่อ ที่เราจะทำลิเวอร์พูลให้สมบูรณ์ เราก็ต้องมีเขาใช่ไหมทุกคน งั้นเราก็จัดไปเลยนะครับ 100M นะครับ ก็ต้องบอกว่าชอบก็จัดนะครับ ประหยัดทำไมนะครับ <laughs> คำคมนี้ผมไปฟังมาจากช่อง ฟีฟ่า TH นะครับ <laughs> แล้วก็เลยกลายเป็นคำติดปากนะครับ เรารับนักเตะก่อน อันดับแรกรับนักเตะก่อนนะครับ ฟานไดนี่คงน่าจะต้องรอนะครับ รอไปให้ทุกคนดูคลิปหน้านะครับ เพราะว่าคลิป วันนี้คือมัน ไม่ทันนะครับ คือคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ เพราะว่าผมแนะนำวิธีหาเงินด้วยไง มันก็เลยแบบ มันจะทำให้คลิปมันยาวเกินไปนะครับ แต่ว่า ถ้าผมลงคลิปนี้ไปแล้ว แล้วทุกคนแบบ พี่ทำคลิปยาวๆก็ได้นะ โอเคเลย ผมก็จะรีบทำคลิปยาวให้เลยนะครับ นะ ผมไม่รู้ว่าทุกคนชอบแบบไหนไง ก็เลยแบบเอามาถามก่อนนะ เดี๋ยวจะหาว่าผมทำคลิปยาวแบบไม่มีสาระ <laughs> โอเค โรเบิร์ตสัน โอ้ย แค่นี้ก็สวยแล้วทุกคน จริง โคตรสวยอ่ะ จริง พี่ยักษ์มาอีกตัวหนึ่งสวยจัดเลยนะครับ ผมว่านี่ก็น่าจะครบแล้วนะ ที่ว่าหาได้ก็คงจะขาดพวก ตอนนี้มันมีตัวใหม่มาอีกตัวนึงก็น่าจะเป็นเคนนี่ดัตกิจนะครับ ก็ คงต้องรอให้ผมเก็บ ไอ้แต้มในกิจกรรม TOTS นะ ที่ว่ามันใช้ 900 แต้ม มาแลกนะครับ เพราะว่าผมไม่อยากเสียตังค์ซื้อไง มันแพงอ่ะ มัน 90M อ่ะ แล้วก็ราคามันก็ไม่น่าจะลดลง แล้วนะครับ สำหรับคนจะฟูก็แนะนำให้ไป ใช้ 900 แต้มแลกเอาดีกว่าครับ เพราะว่า 90M มัน ราคามันสูงเกินไปนะครับ แล้วก็ มันจะมีอีกที่หนึ่งอ่ะที่ให้ไปสุ่มอ่ะ เดี๋ยวผมจะมาสุ่มให้ดูคลิปหน้าแล้วกัน นะ คลิปนี้ก็ จะมาสรุปนะครับ ก็คือนักเตะที่ขาดก็คือ เคนนี่ดัตกิจตัวเดียวแหละ ส่วนแอเรียตเนี่ยมัน CAM ไง คือผมไม่ได้ใช้อ่ะ แต่ก็เดี๋ยวก็คงจะซื้อติดทีมไว้แหละ นะ ส่วนฟาวเลอร์ นี่ก็มันก็เก่าเกินแล้ว แล้วราคามันก็สูงไปอ่ะทุกคน ผมมองว่ามันยังไม่คุ้มนะครับ รอเคนนี่ดัตกิจดีกว่า นะ เพราะว่าสำรองนี่ผมกะว่าจะใช้เป็นโคดี้กักโปนะครับเนี่ยร่างนี้ คลิปนี้ก็น่าจะเท่านี้นะครับ ไม่มีไฮไลท์นะครับ ไฮไลท์จะมาในคลิปหน้านะครับ เพราะว่าคลิปมันยาวเกิน อ้าว แล้วพี่ยักษ์มาแล้วทุกคน อ้าว พี่ยักษ์มาแล้ว โอ้ เป็นการลงทุนครั้งแรกในของผมเลยนะครับ เป็นการเสริมทีมครั้งแรกเลยที่แพงที่สุดละ 100 กว่า M เนี่ย มารับกันดีกว่า โอ้โห 100 กว่า M 103 ล้านครับ วัยรุ่น วัยรุ่นลิเวอร์พูลครับ ขอเสียงวัยรุ่นลิเวอร์พูลหน่อยได้ไหมครับ เฮ้ยไม่สิ ขอเสียงวัยรุ่นหงแดงหน่อยครับ เป็นไง วัยรุ่นถูกใจวัยรุ่นหงแดงทุกคนไหมครับ สาวก LFC นะฮะ ถูกใจกันไหมครับ ถ้าชอบ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ด้วยนะ สาวก LFC หรือสาวกหงแดง <laughs> นะ ผมว่าผมน่าจะฟูลตึงได้เท่านี้แหละ ส่วนเรื่องเทรนเรื่องอะไรเนี่ย เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้านะครับ เพราะว่าตอนนี้มันก็ใกล้เวลาถึงเวลาที่ผมจะต้องไปทำงานแล้วด้วยนะครับ มันถึงเวลาแล้ว เพราะว่าผมมาอัดตอนเช้านะครับ ก็ วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพราะว่าเรากำลังจะเดินทางไปถึง 1,500 ผู้ติดตามนะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้ผม OMANTIME ขอลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ